มีบางคืนที่เสียงลมพัดผ่านถนนไม้เก่าๆ และเสียงม้ากระทุ้งบนหินปากถนนกลับไม่ใช่เพลงกล่อมแต่เป็นสัญญาณเตือน เมืองออสตินในปี 1884 ปรากฏร่องรอยความเปลี่ยนแปลง เมืองเล็กๆ ที่เคยสบายๆกำลังขยายตัว ผู้คนย้ายเข้ามาทำงาน โรงงานเล็กๆ เปิดขึ้น ธุรกิจเติบโต แต่พร้อมกันนั้นความแตกต่างทางชนชั้นและเชื้อชาติกลับตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลางคืนของเมืองไม่ได้ปลอดภัยเหมือนกลางวัน บ้านไม้คั่นด้วยซอยแคบและแสงตะเกียงแกว่งไหว เป็นที่ซ่อนตัวของคนโดดเดี่ยว และคนที่อยากไม่ให้ใครเห็นตัวตนของตนเอง คำถามแรกที่เราต้องถามกันตั้งแต่ต้นคือทำไมคดีที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครั้งนี้ ถึงมุ่งเป้าไปที่สาวใช้ คนที่ทำงานอยู่หลังม่านของบ้านคนรวย ผู้ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวในบางมุม แต่เป็นชนชั้นล่างในอีกมุมหนึ่ง ความจริงของสังคมในยุคนั้นคือ คนรับใช้หญิงจำนวนมากเป็นผู้หญิงผิวดำหรือหญิงจากชุมชนยากจน พวกเธอทำงานบ้านทำกับข้าว ดูแลลูกๆของเจ้านาย ทำงานหนักทั้งวัน และกลับมานอนในบ้านที่อาจมีประตูซ่อนบันได และบ่อยครั้งที่สวัสดิภาพของพวกเธอไม่ได้ถูกปกป้องอย่างเต็มที่ นี่คือจุดอ่อนที่คนร้ายอาจมองเห็น ความเปราะบาง ความโดดเดี่ยว ความเชื่อว่าคนชั้นนี้อาจไม่มีคนสนใจพอเมื่อเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น ในสายตาของฆาตกร การเลือกเหยื่อแบบนี้อาจดูง่ายหรือปลอดภัยต่อการลงมือมากกว่า คำถามที่เราควรถามคือ คนร้ายเลือกเหยื่อเพราะความเข้าถึงง่ายจริง หรือเพราะมีแรงจูงใจที่ลึกกว่านั้น ความโกรธส่วนตัว ความต้องการควบคุมหรือแรงกระตุ้นทางเพศที่ปะทุเป็นความรุนแรง
คืนแรก ๆ ที่เหตุการณ์เริ่มปรากฏ มีรายงานของการบุกเข้ามาในบ้านตอนกลางคืน เสียงกระจกแตก เสียงประตูเปิด ปลุกให้คนในบ้านตื่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การขโมยของ แต่เป็นการทำร้ายคนรับใช้หญิงอย่างรุนแรง หลาย ๆ ครั้ง ผู้รอดชีวิตเล่าถึงการได้ยินเสียงฝีเท้าที่จากไปอย่างเร็ว และความมืดที่กลับมาเป็นเพื่อน ตำรวจในยุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ พวกเขาทำได้แค่สอบปากคำ ค้นหารอยเท้า ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ และพึ่งพาคำให้การของประชาชน มากกว่าแลบวิเคราะห์ การสืบสวนจึงช้ากว่า และมีจุดบอดมากกว่าในยุคปัจจุบัน แล้วเหตุการณ์เพิ่มความรุนแรงขึ้นอย่างไร ในช่วงปี 1884 ถึง 1885 การโดนทำร้ายไม่ใช่เรื่องเดี่ยวๆ แต่กลายเป็นรูปแบบซ้ำๆ คือช่วงกลางคืน ผู้คนหลับตาในบ้าน แต่คนรับใช้ในหลายบ้านกลับไม่กลับมาทำงานอีกต่อไป ชาวเมืองเริ่มเรียกการโจมตีชุดนี้ด้วยชื่อที่สะเทือนใจ คือ The Servant Girl Annihilator คนฆ่าที่ทำให้สาวใช้ถูกทำร้ายหรือสังเวย คำถามที่รุ่งโรจน์ในหัวของทุกคนคือ นี่คือฝีมือของคนเดียว หรือเป็นผลงานของหลายคน แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้ฆาตกรกระทำแบบนี้ต่อเนื่อง ในช่วงเริ่มต้นของคดีมีความสับสนมาก เรื่องเล็กๆ อาจถูกขยายเป็นข่าวใหญ่ หนังสือพิมพ์ในเมืองเห็นโอกาส เขาใช้หัวข้อใหญ่ตีพิมพ์รายละเอียดเพื่อขายหนังสือ กระแสข่าวและความตื่นตระหนกเพิ่มสูงขึ้น ภาพวาดผู้ต้องสงสัยลอยในหน้าหนังสือพิมพ์ ความคิดเห็นของคนในเมืองแตกแยก บางคนเรียกร้องการลงโทษรุนแรง บางคนบอกให้ใจเย็น แต่สรุปคือความปลอดภัยของผู้หญิงในเมือง ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และนั่นทำให้เกิดอีกคำถามที่กดดันตำรวจคือ ในเมืองเล็กๆแบบนี้ ใครคือคนที่เพียงพอที่จะทำร้าย และหลบหนีได้ต่อเนื่อง โดยไม่ถูกจับ คนในเมืองถามกันเอง ว่าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามา คนงานก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในสายตา แต่ไม่มีใครคาดคิด
การสืบสวนเริ่มต้นแบบคลาสสิก คำให้การจากเพื่อนบ้าน คำบอกเล่าจากเจ้าของบ้าน ร่องรอยที่สถานที่เกิดเหตุ บางครั้งมีผู้รอดชีวิตพอที่จะบอกว่าได้ยินเสียง การได้ยินคำว่ามีคนพรางตัวอยู่นอกบ้าน หรือได้ยินฝีเท้า กลายเป็นหลักฐานเชิงพยานสำคัญ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะไปถึงที่หมาย ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยหลายคน แต่ไม่มีใครถูกตัดสินว่าเป็นฆาตกรตัวจริง หลายการจับกุมขึ้นอยู่กับแรงกดดันจากประชาชน และความจำเป็นต้องให้เห็นว่ากฎหมายทำงาน แต่ในชั้นศาลหลักฐานไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิด นี่คือปมปัญหาหนึ่งที่ทำให้คดีกลายเป็นปริศนา คือการขาดหลักฐานเชิงกายภาพที่แน่นหนา อีกเรื่องที่สำคัญคือเชื้อชาติและชนชั้น มีผลต่อการสืบสวน คนรับใช้ส่วนใหญ่เป็นผิวสี หรือมาจากชุมชนยากจน การสอบสวนและความสนใจต่อคดีอาจไม่เท่าเทียมกับเหยื่อจากชนชั้นที่สูงกว่า นี่ไม่ใช่ประเด็นทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่เป็นประเด็นทางจริยธรรมและสังคมทำให้ความจริงบางอย่าง ไม่มีการค้นพบอย่างเต็มที่ คำถามสำคัญอีกประการหนึ่งคือ หากฆาตกรเป็นคนในชุมชน เขาต้องอยู่ใกล้เหยื่อถึงขนาดรู้จุดเข้าบ้าน หรือรู้แบบการใช้ชีวิตของพวกเธอหรือไม่ หรือจะเป็นคนนอก เขามีวิธีการเข้ามาออกไปโดยไม่มีใครเห็นได้อย่างไร เมื่อคดีดำเนินไป ความเชื่อมโยงที่น่ากลัวก็เริ่มปรากฏขึ้น รูปแบบที่ซ้ำๆ การเลือกเหยื่อในลักษณะเดียวกัน การโจมตีในตอนกลางคืน และการหายตัวไปของคนร้ายโดยไม่มีร่องรอยบางอย่างทำให้บางคนตั้งสันนิษฐานว่า คนร้ายอาจเป็นคนเดียวกับฆาตกรที่สร้างความหวาดกลัวในเมืองอื่นๆ บางคนถึงกับโยงไปถึงคดีชื่อดังอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์ที่เกิดขึ้นอีกซีกโลกหนึ่ง แต่ความเกี่ยวโยงนั้นยังคงเป็นแค่สมมุติฐาน เพราะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ความตกตะลึงของสังคมไม่ได้เกิดจากจำนวนเหยื่อเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความไม่แน่นอน ทุกคืน ผู้คนพบว่าตัวเองอาจเป็นเป้าหมายต่อไป หรือคนที่พวกเขารักอาจไม่กลับบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้คดีนี้ฝังลึกในความทรงจำของเมือง และเรื่องราวไม่หยุดเพียงเหตุการณ์ทิ้งศพหรือการจับกลุ่มเท่านั้น มันพาเราไปสู่การตั้งคำถามเชิงสังคม ว่าแล้วระบบสังคมและกฎหมายของเรา ปกป้องคนที่เปราะบางได้มากน้อยแค่ไหน หากคนรับใช้เป็นเป้าหมาย เพราะว่าความเปราะบางของสถานะทางสังคม นั่นหมายถึงเราต้องทบทวน ระบบทั้งหมดที่ทำให้คนบางกลุ่ม ไม่ถูกปกป้องเท่าเทียมกัน
ในด้านมืดของจิตใจมนุษย์ มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับแรงจูงใจของผู้ลงมือ บางคนกล่าวว่าเป็นการกระทำจากแรงขับทางเพศที่ผิดเพี้ยน บางคนคิดว่าเป็นการแสดงอำนาจและควบคุม ในทฤษฎีชี้ว่าเป็นการล้างแค้นทางสังคม ในขณะที่ทฤษฎีอื่นๆ มองว่าอาจเป็นการปะทุของความเจ็บป่วยทางจิตแบบรุนแรง ทฤษฎีเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องแยกจากกัน บ่อยครั้งแรงจูงใจของผู้กระทำมีหลายชั้น และอาจรวมข้อจูงใจทางชีวภาพ จิตวิทยา และสังคมเข้าด้วยกัน อะไรทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่สามารถทำลายชีวิตผู้อื่นได้ เป็นสภาพแวดล้อมที่ปลูกฝังความรุนแรง หรือเป็นความผิดปกติภายในจิตใจที่ไม่ถูกตรวจพบ หรือเป็นการผสมกันจนเราไม่สามารถชี้จุดใดจุดหนึ่งได้
ย้อนกลับมามองใบหน้าของเมือง บ้านหลังเล็กๆ ที่มีหิ่งห้อยบินวน เสียงแมลง เสียงตะเกียง และในเงามืดของสิ่งเหล่านี้ มีคนที่เดินเงียบๆ พกความมืดติดตัว ความมืดนี้ไม่เพียงแต่เป็นสภาพแสง แต่เป็นสภาพจิตใจ เป็นความลับที่ไม่ถูกบอกต่อ และเป็นประหนึ่งคำเตือนให้ทุกคนระมัดระวัง ทำไมฆาตกรถึงเลือกสาวใช้เป็นหลัก เพราะความเปราะบาง หรือเพราะบางอย่างในตัวเหยื่อดึงดูดเขา การสืบสวนที่ล่าช้าและมีจุดบอด เป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่จำกัด หรือผลมาจากอคติทางสังคม หากมีคนร้ายเดียวจริงทำไมเขาถึงสามารถหายไปได้
หลังจากที่ออสตินได้เผชิญหน้ากับคดีฆาตกรรมคนใช้หญิงรายแรกไปแล้ว เมืองที่เคยเงียบสงบก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใครๆก็พูดกันว่า ในความมืดนั้น มันต้องมีใครบางคนกำลังซ่อนตัวอยู่ กลางวันเมืองเหมือนปกติ ผู้คนเดินซื้อขายกันในตลาด เสียงม้าลากเกวียนยังคงดังไปทั่วถนน แต่พอตกค่ำทุกบ้านต่างปิดประตูแน่นขนาด จุดไฟตะเกียงไม่กล้าดับ เพราะใครก็ไม่รู้ว่าฆาตกรมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ และมันก็ไม่รอช้า ศพที่สองความโหดเหี้ยมเริ่มปรากฏ คืนหนึ่งปลายปี 1884 คนใช้หญิงอีกคนถูกฆ่า คราวนี้ไม่ใช่เพียงการทำร้ายแล้วทิ้ง แต่เป็นการกระหน่ำทำร้ายอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกับว่าคนฆ่ามันไม่ได้อยากแค่ให้ตาย แต่มันต้องการประกาศอำนาจ ให้ทั้งเมืองรู้ว่าฉันยังอยู่ คนสมัยนั้นก็เริ่มถามกันว่าฆาตกรนี่มันเกลียดผู้หญิงจริง ๆ หรือว่ามันมีความแค้นอะไรฝังใจ คำถามเนี้ยไม่มีใครตอบได้ ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมืองออสตินครับ บางคนว่าฆาตกรมันเป็นคนงานผิวดำที่อาศัยอยู่ละแวกชานเมือง บางคนว่ามันเป็นคนรับใช้ที่แอบเคียดแค้นเจ้านายผู้หญิง แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งที่ฟังแล้วขนลุก เขาว่าฆาตกรมันไม่ใช่คนออสตินเลย มันอาจจะเป็นคนที่เดินทางผ่านมา เหมือนเงาที่ผ่านไปในความมืด ฆ่าแล้วก็กลับมานอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจออสตินในยุคนั้นบอกตามตรงว่า ขาดเครื่องมือมากครับ ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีการตรวจ DNA เหมือนสมัยนี้ สิ่งที่พวกเขาทำได้ก็เพียงแค่สอบปากคำ คาดเดา และเดินตรวจพื้นที่ด้วยตะเกียงในมือ หลายคนถูกจับไปสอบ ทั้งคนงาน คนเร่ร่อน คนแปลกหน้า แต่ทุกครั้งก็ไม่พบหลักฐาน ไม่มีใครถูกตัดสินโทษ
ในเวลานั้นผู้หญิงแทบจะไม่กล้าอยู่บ้านตามลำพัง เจ้านายหลายคนต้องพาแม่บ้านหรือสาวใช้ไปนอนรวมในห้องเดียวกัน บางบ้านถึงขั้นพกปืนไว้ใต้หมอน เสียงฝีเท้าในความมืด เสียงหมาเห่าในยามดึก กลายเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจคนทั้งเมืองเต้นแรงขึ้นทุกคืน และแล้วฆาตกรก็ไม่หยุดเพียงเท่านี้ มันยิ่งบ้าคลั่งขึ้นฆ่าโหดขึ้น เหมือนทุกครั้งที่มันลงมือมันกำลังจะบอกว่า เมืองนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้ และที่น่าขนลุกก็คือฆาตกรเริ่มไม่เลือกเฉพาะคนรับใช้อีกต่อไป เป้าหมายใหม่ของมันจะทำให้ทั้งเมืองถึงกับช็อก
เดือนธันวาคมปี 1885 คดีฆาตกรรมที่ออสตินต้องสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหยื่อก็ไม่ใช่คนรับใช้ แต่เป็นหญิงสาวผิวขาวที่มาจากครอบครัวมีหน้ามีตาในสังคม ร่างของเธอถูกพบในบ้าน ถูกลากออกไปที่สนามหญ้า สภาพบอบช้ำจนไม่มีใครกล้ามองนาน เหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆเลย เพราะว่าเมืองออสตินในยุคนั้นเนี่ยยังเต็มไปด้วยการแบ่งแยกทางสีผิว คนผิวขาวกับคนผิวดำถูกปฏิบัติไม่เหมือนกัน แต่พอเหยื่อกลายเป็นคนของพวกเขาเท่านั้นเนี่ย เรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที หนังสือพิมพ์พาดหัวแรงๆทุกวัน ฆาตกรคลั่งยังลอยนวล ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป เสียงเรียกร้องให้ทางการแก้ไขปัญหาดังสนั่นไปทั่ว คนเริ่มถามว่าตำรวจออสตินทำอะไรกันอยู่ หรือว่าฆาตกรมันฉลาดเกินกว่าที่ใครจะตามทัน ความกดดันเริ่มถาโถมไปที่ผู้มีอำนาจ เมืองออสตินตอนนั้นเนี่ยกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์เป็นเมืองหลวงที่ปลอดภัยและก็น่าอยู่ แต่พอมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ เมืองก็เหมือนถูกตราหน้าว่าเป็นเมืองแห่งฆาตกร กลางวันยังพออยู่ได้ แต่กลางคืนเนี่ยเมืองทั้งเมืองเหมือนตายสนิท บ้านแต่ละหลังปิดตายเหมือนป้อมปราการ พ่อบ้านบางคนเอาลวดหนามมากั้นรอบบ้าน เอาปืนยาววางไว้หัวเตียง แม่บ้านและสาวใช้แทบไม่กล้าอยู่เมืองต่อหลายคนลาออก บางคนหนีไปอยู่กับญาติที่ต่างเมือง
ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยหลายสิบคน ทั้งคนผิวดำ คนเร่ร่อน คนงานรับจ้าง บางคนถูกสอบสวนอย่างหนัก ถูกกักขังโดยไม่มีหลักฐาน แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยตัว มีบางคนถึงกับพูดว่า ฆาตกรอาจเป็นคนมีฐานะ ที่ตำรวจไม่กล้าจับ บางคนว่ามันอาจจะเป็นใครสักคนที่มีความรู้ทางการแพทย์ รู้วิธีทำร้ายโดยไม่ทิ้งร่องรอยสำคัญ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครถูกพิพากษา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ฆาตกรเหมือนจะเรียนรู้ทุกครั้งที่มันก่อเหตุ มันเปลี่ยนวิธีลงมือ มันซ่อนร่องรอยได้เนียนขึ้น บางครั้งมันถึงกับหายตัวไปหลายสัปดาห์ทำให้ผู้คนเริ่มสงสัยว่า หรือมันอาจจะเป็นใครสักคนที่เราพบเจอทุกวัน ใครจะรู้ อาจเป็นเพื่อนบ้านที่ยกหมวกมาทักทายคุณทุกเช้า อาจเป็นคนขายของที่คุณเพิ่งซื้อของไป หรือแม้แต่ตำรวจที่อาสาออกตรวจเวรยามยามค่ำคืน และเมื่อฆาตกรก้าวข้ามเส้น มันก็ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ออสตินทั้งเมืองไม่เพียงหวาดกลัว แต่เริ่มโกรธ เริ่มระแวงกันเอง ตั้งคำถามว่า เมืองนี้จะปลอดภัยได้อีกหรือไม่
เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากนี้คดีมันจะบานปลาย จนมีคนเริ่มเชื่อว่าฆาตกรรายนี้อาจเกี่ยวข้องกับคดีสะเทือนขวัญอีกฟากหนึ่งของโลก แจ็ค เดอะริปเปอร์ หลังจากที่คดีฆาตกรรมสาวใช้และหญิงสาวผิวขาวหลายรายเกิดขึ้นติดๆกัน เหมือนออสตินทั้งเมืองก็แทบจะกลายเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับใหล เพราะความกลัวครอบงำทุกหัวใจ แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าประหลาดก็เกิดขึ้น ปี 1886 ฆาตกรหายไปเฉยๆ ไม่มีศพ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีข่าวคราว ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนกับว่ามันไม่เคยมีตัวตน แล้วถามหน่อยพี่น้อง ฆาตกรที่ฆ่าไปแล้วอย่างน้อย 8 ศพ จะหายไปดื้อๆได้ยังไง ตำรวจในยุคนั้นก็เหมือนถอนหายใจโล่งอกครับ เพราะคดีเงียบหายก็แปลว่าเมืองออสตินจะกลับมาสงบได้สักที แต่คำถามคือ มันหยุดฆ่าเพราะอะไร ถูกจับในคดีอื่น ตายไปโดยไม่มีใครรู้ หรือมันย้ายไปฆ่าที่อื่น นี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่ผู้คนยังถกเถียงกันจนทุกวันนี้ หลายปีผ่านไป ปี 1888 เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ สั่นสะเทือนจากคดีฆาตกรต่อเนื่อง แจ็คเดอะริปเปอร์ ที่ไล่ฆ่าหญิงโสเภณีในย่านไวท์แชปเปิล สิ่งที่ทำให้คนเชื่อมโยงคือ ลักษณะของคดีคล้ายกันหลายอย่าง ฆ่าเฉพาะผู้หญิง ลงมือกลางดึก ความโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ และการไม่เคยถูกจับได้ หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่า Servant Girl Annihilator กับ Jack the Ripper อาจเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่